สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ
สวัสดีครับพี่น้องครับผม
ค่ะได้ยินเสียงบ่ค่ะท่านผู้ชมไกลแน่เด้อค่ะเพราะว่าแพ็กงานค่ะฟ้าวค่ะ
ครับ ครับ
เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นสั่งจองมาของบ่มา หาหกมื้อพุ่นเนาะเฒ่า
แม่นครับผม
ค่ะ อ่าครีม เซรั่มเบิดค่ะกับสบู่
ครับ
หัวแต่มาค่ะ วันนี้ส่งของรอบแรกให้ เอฟ ซี เนาะ
แม่นครับ
ค่ะ เพิ่นก็ อ่า ทักไลน์เข้ามาเพิ่นสั่งของเยอะมากคนเก่าค่ะ
ครับ
ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะ ที่เพิ่นใส่ถืกเนาะ
แม่นครับผม
ค่ะ ผู้เพิ่นใส่บ่ถืกก็หาต่อไปที่เฒ่า
ครับ
ค่ะ คือน้ำเชี่ยนี่ค่ะท่านผู้ชมลอยครีมแล้วค่ะ มาจบอยู่ตรง นี่เนาะ
ครับสบู่และเซรั่มครับผม
นี่ สบู่กับเซรั่มค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะ เอาคลิปนี้ เดี๋ยวอย่าอย่าเพิ่งขายคลิป
ครับ
อันนี้บอกไว้ซื้อว่ามานั่งอยู่หม้องนี้เฝ้าแพ็กงานค่ะท่านผู้ชม คลิปนี้น้ำเชี่ยสิพาไปตามแนวทางเลขล็อกนะคะเลขล็อกล่างค่ะเพิ่นส่งมาแล้วค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีด้วยค่ะ ที่เพิ่นส่งเลขล็อกล่างให้ค่ะ งวดนี้เป็นงวดที่หาเนาะเถ่า
ครับ เป็นงวดที่ห้าครับผม
ค่ะ หลุดงวดเดียว ถ้าหลุดก็คือ เลขวิ่งผ้าหลุด
ครับแมน
ค่ะ งวดนี้สิเป็นยังไงค่ะท่านผู้ชม งวดที่ห้า ก็สรุปว่า ตามมาสี่หลุดหนึ่งแล้วเถ่า
แมน
ค่ะ มาเบิ่งงวดนี้สิเป็นยังไงค่ะท่านผู้ชม ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีอีกครั้งนะคะ
ครับผม
ไปเบิ่งกันเลยเนาะ
ครับ
ค่ะ
เอาครับพี่น้องครับผม ครับก่อนอื่นก็ต้องขอโทษขออภัยครับผม เอฟ ซี แล้วก็ต้องขอขอบพระคุณ เอฟ ซี ที่เพิ่นคอมเมนต์ครับ อาจารย์เอกเลขมงคลเด้อครับผมที่เพิ่นดับบนสองเนาะน้ำเชื่อ
ค่ะ
บ่แม่นอาจารย์เอกเมืองยาครับผม ครับ
เอกคือกันเนาะค่ะท่านผู้ชม
แม่นเอกคือกันครับ
ค่ะ อาจารย์เอกคือกันค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี เนาะค่ะขอบคุณนั่น
ครับ
เอ่อ ที่เพิ่นคอมเมนต์บอกค่ะ
แม่น
ขอโทษเซียนเพิ่นพร้อมเนาะค่ะ
ครับ
สื่อสารกันผิดค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอกคือกันกับสิเอกเมืองยาน <laughs> ค่ะ
แต่ว่า อาจารย์เลขเอกมงคลก็ถือว่าผลงาน ดับ ไว้ใจได้เลยครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม อาจารย์เอกเมืองย่าเพิ่นบ่ได้เฮ็ดเลขดับเด้อค่ะ เอา คลิปนี้เป็นแนวทางเลขล็อกเนาะ
ครับผม
ค่ะ งวดว่าหันนี้
สาม
สามกับสี่เนาะ
ครับ
ค่ะ มาอีหลีค่ะท่านผู้ชมเลขออกง่ายากกะมาค่ะ ออกตัวกลับค่ะท่านผู้ชม เอฟ ซี เพิ่นถ้วยถือที่เฒ่าเพิ่นว่า งวดนี้มันหลุด งวดหน้านี่เข้าแท้แม่นอีหลี นี่ค่ะท่านผู้ชมที่นำเสนอค่ะ น้ำเชียเก็บไว้อยู่ค่ะ งวดแรกเนาะนี่เนาะ
ครับ
ค่ะ เข้าตัวกลับค่ะ เลขออกสองหกงวดสองมาเข้าตรงๆเด้อค่ะท่านผู้ชม งวดสามมาหลุดค่ะ หลุดพอตัววิ่งค่ะ งวดที่สี่มาเข่าค่ะท่านผู้ชม ตัดหน่อยลงกว่าเก่าเพิ่นส่งให้ค่ะเอาโอ้ยคิงห่อนค่ะท่านผู้ชม ไอหมดคืนค่ะ
แพ้อากาศเนาะ
เดี๋ยวตกเดี๋ยวหยุดเนาะ
แม่น
ค่ะ คันคอไอ เอาค่ะท่านผู้ชมเลขล็อก
ครับเลขล็อกล่างได้อครับผม
ค่ะ ค่ะ
งวดวันที่สิบหกกันยายนหกสิบแปดครับผมล่างอย่างเดียวก็มีเด่นหกครับผมเด่นหกกับเจ็ดถ้าเป็นล็อกล่างหกก็จะมีหกศูนย์หกสี่หกแปดหกเก้าครับผมถ้าเป็นล็อกเจ็ดเจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเจ็ดสี่เจ็ดเก้าครับ
ค่ะ
ล็อกล่าง
ถ้า ถ้าถ้าดับปูเด้อเฒ่า ปูศรีสะเกษ
ผู้ดับแปด
หกแปดบ่มีแล้วเนาะ
ครับ
ค่ะสำหรับปูเพิ่นดับบนล่างนะคะท่านผู้ชมก็มาเชียร์ดับอีหยังดับศูนย์
แม่น
หกศูนย์ก็บ่เกิดค่ะท่านผู้ชมบาดนี้เอาก็เหลือหกสี่กับหกเก้าถ้าสมมุติว่าหลักหกเนาะ
ครับ
ค่ะ ถ้าเจ็ด
เจ็ดนี่อาจารย์ผูก
โอ้อาจารย์พูดเลย
ครับ
ค่ะ เอาเลขก็สิเหลือหกสี่กับหกเก้าตัวนี้ค่ะ
แม่น
หกสี่กับหกเก้าหรือว่าเลขกันวิ่งเพิ่นจะหลุดหกกับเจ็ดคันเลขวิ่งเพิ่นบ่หลุดนี่เลขเข้าเด้อค่ะท่านผู้ชมน้ำเชี่ยวบอกให้ เอฟ ซี ฟังตลอดค่ะ
ครับ แม่น
ถ้าหลุดก็หลุดนำตัวนี้ค่ะ นี่ เพราะว่าเลขชุดนี้เพิ่นเข้าตลอด นี่เห็นบ่เข้าบ่ค่ะท่านผู้ชมนี่เพิ่นได้วิ่งมานี่เห็นบ่มันก็เข้าค่ะ นี่หลุดก็หลุดนำตัววิ่งเห็นบ่นี่สี่กับแปดน้ำเชี่ยวบอกให้ฟังทุกคลิปค่ะ นี่ ได้หามากค่ะหาศูนย์เนาะ
ครับ
นี่ค่ะท่านผู้ชม ถ้าหลุดก็หลุดเลขวิ่ง ถ้าเข้าก็เข้าเลยคืองวดนี้สิ
แม่น
ค่ะงวดนี้เป็นงวดที่หาที่เฮาตามเนาะ
ครับผม
ค่ะหลุดงวดเดียวค่ะท่านผู้ชมหกสี่กับหกเจ็ดถ้าไม่สนดับค่ะ ถ้าบ่สนดับเฮาก็จัดเลยเด้อค่ะท่านผู้ชม
หกสี่หกเก้า
ค่ะหกสี่หกเก้าค่ะหกเก้านี่
ออกยากเนาะ
โอ้ยบทสิออกก็ออกคือหนึ่งสามนี่แม่เฒ่าคือสามหนึ่ง
แม่น
เอาคลิปต่อไปนะคะท่านผู้ชมคลิปต่อไปน้ำเชี่ยจะนำเสนอ เลขชุดนี้ค่ะ เริ่มประกบเลขเนาะ
ที่รอคอย ครับผม
ค่ะ เริ่มประกบเลขให้ เอฟ ซี กันเด้อค่ะค่ะวันที่เก้าสิบไปแล้วเนาะนี่ค่ะ
ครับ
มื้อนี้วันที่เก้าบ่เหรอ
วันนี้วันที่เก้าครับ
มื้ออื่นวันที่สิบเลขดับพอชลบุรีอย่าลืมท่วงในเด้อค่ะท่านผู้ชม
ดับล่างได้ครับผม
ค่ะเพิ่นนัดแล้วค่ะ เอาค่ะท่านผู้ชมหกกับเจ็ดค่ะ
หกกับเจ็ดครับพี่น้อง
ค่ะ
ครับ
หกกับเจ็ด
กะยัด ยัดสวนดับเด้อครับผม
ค่ะ
ยัดสวนดับเพราะว่าอ่าเลขดับกับบ่มีในกองสลากครับพี่น้องเนาะครับ
ค่ะ
หกกับเจ็ดชอบเจ็ดก็เอาครับผม
ค่ะ
ชอบหกก็จัดไป
หกกับเจ็ดถ้าสมมติว่า ถ้าสมมติว่าหกกับเจ็ดบ่มานี่ก็ตัวประกบนี่ก็คือหลุดน้ำเสียบ่อยฟังทุกคลิปเด้อค่ะ
ครับ
แต่ว่าถ้าถ้าที่จะบ่ให้หลุดก็คือวิ่งสองตัวเนาะ
แม่น
ค่ะ ต้องบ่หลุดต้องเข้าตัวใดตัวหนึ่งถ้าหาให้ตัวเดียวมันก็ยากเด้อ
ครับ
ค่ะ
จริงๆถ้าถ้างวดนั้นถ้าได้สามตัวกับมีสิทธิ์เขาเลยครับเขาเลยที่ที่งวดที่รุดนะน้ำเชื่อเนาะครับ
ค่ะ ถ้าได้สามตัว
ครับ
แม่นอยู่เพิ่นตัดผิด
แม่น
มันมีสามตัวคันลงหลายผู้จอบแต่ว่าให้ก็ว่านะ
แม่นครับ
มันเยอะไปค่ะ แต่ว่า เยอะไปมันก็ดีอยู่ที่เถ่ามันเป็นลาง
ครับ
ค่ะ ได้ยินบ่ค่ะท่านผู้ชมได้ยินเสียงน้ำเสียก่อนมาเสียบ่ค่ะเทิงเป็นหวัดเป็นไข้เป็นไอค่ะมื้อนี้ก็เฝ้าแพ็คของให้ เอฟ ซี เพราะว่าครีมเซรั่มเพิ่นขาดนะ
แม่น
เพิ่นว่าเพิ่นบ่อยากกันให้มันหยุดหลายมื้อ
แม่นอยากให้ต่อเนื่องจักหน่อยครับผม
เออแม่ เอฟ ซี ค่ะ
พอดีกับของจะพึ่งมากครับผมก็เลยฝ่าเฮ็ดงานเด็กอยู่ครับพี่น้องเนาะ
ค่ะ เด้อค่ะ
ครับ
บัดมาแพ็คนี่มาเช้าต่อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
เอาเป็นยังไงค่ะ เป็นตะคือบ่หกกับเจ็ดค่ะหกกับเจ็ดล่าง
ครับ
ว่าเถาถ้าเฮาตัดดับออกไปแล้วหกนี่เหลือสองคู่หนึ่ง
แม่นเหลือหกสี่กับหกเก่า
ค่ะ
ครับ
ถ้าเลขล่างนี่ก็ก็บ่เชื่อว่าอาจารย์ผู้เพิ่นดับเนาะ
แม่น
ดับเจ็ด
กันไว้ครับพี่น้องว่าหันทีมงานเลขดับของเก่ามันเช่กับอาจารย์ผูก็ ผ่านไปครับผม
ค่ะผ่านไป เลขก็มีเขามีหลุดเนาะ
แม่น
ค่ะ เลขก็มีเขามีหลุดเอาเฮ็ดกันสองคนนี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
บางเที่ยมีใหญ่เพิ่นว่างเพิ่นก็ลงมาเพิ่นก็มาตักอีหยังให้ค่ะมีหยังเฮ็ดบ่มีใหญ่เพิ่นก็มาส่องเบิ่งอยู่ค่ะ สองคน อีกผู้หนึ่งกับแม่น้องพี่เนาะ
ครับ
กันสร้างมาหลายๆกับพ่อจะเอิ้น พี่น้องอยู่ค่ะท่านผู้ชม เฮ็ดกันสองคน คิดมาแตะใดแล้วเนาะค่ะสองคนเลยเนาะ
แม่น
คิดพอสมัยอยู่กรุงเทพเนาะค่ะท่านผู้ชม ก็ว่าเสียเฮ็ดงาน น้ำเสียเฮ็ดงานรับเหมาอยู่เฮียนค่ะอยู่กับลูกน้อง
ครับ เย็บผ้า
ค่ะ
มาตัดขี้ได้ให้น้ำเชี่ย มา
บางเที่ยเย็บผ้าก็บ่ได้เฮ็ดที่เฒ่าเฮ็ดตุ๊กตา
เฮ็ดตุ๊กตา
ค่ะ
ของตกแต่งรถนะครับผม
ก็มาเสียก็เลิกงานก็มานั่งเฮ็ดข้างกับน้ำเสียจังซี่ล่ะค่ะท่านผู้ชม
หลายอย่าง มานับงานมาพับเก็บของแบบนี้
เสกงานเนาะ
ครับ
ค่ะ อยู่กันสองคนจังซี่ล่ะค่ะ สู้กันสองคน <laughs> ม่วนดีเดะล่ะค่ะท่านผู้ชม
ครับ
มาเฮ็ด YouTube ก็ เป็นคือกันคือเก่าเนาะ เอาสั่งจองเข้ามาได้เด้อค่ะท่านผู้ชม
ครับ
ค่ะครีมเซรั่มสบู่ค่ะใครอยากหน้าใสหน้าขาวค่ะหน้าเกลี้ยงออกค่ะหน้าบ่แห้งบ่เหี่ยวเนาะ
ครับ
ค่ะ สั่งได้เด้อค่ะ แอดไลน์
แอดไลน์เพิ่มเพื่อนหมายเลขโทรศัพท์ด้วยครับผม
ค่ะ
ศูนย์ เก้า แปด สี่ เจ็ด สี่ ศูนย์ หก แปด สามครับผม
ค่ะ
ครับ
นี่แหละค่ะท่านผู้ชมเอาเลขล็อกล่างนะคะ
ครับ
คลิปต่อไปทีเด็ดนะคะท่านผู้ชมทีเด็ดค่ะ เอฟ ซี เพิ่นรอคอยคลิปต่อไปนะคะ
ครับ
เอาสำหรับคลิปนี้พอกันคลิปหน้าอยู่ดีมีแห้งสุขุสุขคนเด้อค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ